สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้จะพาไปชมผลการแข่งขันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเกมนี้โอเล่กุนนาโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็กลับมาใช้ทีมชุดใหญ่อีกครั้งหลังจากที่กลางสัปดาห์ในฟุตบอลคาราบาวครับส่งตัวสำรองลงสนามครับคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่ เฟร์นันเดสเมสันกรีนวูดปอล ป็อกบากลับมาทำเกมรุกเช่นเคยครับด้านดีนสมิธ กุนซือของแอสตันวิลล่าก็กลับมาใช้ผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหลังจากที่บอลถ้วยหลังจากที่บอลถ้วยก็ส่งทีมสำรองลงสนามเช่นกันครับนำทัพมาโดยยาคอบแรมซี่ดักลาสลุยและก็จอห์นแม็กกินทำเกมในแดนกลางโดยคู่กองหน้ายังฝากความหวังไว้ที่แดนนี่อิงและก็ออลลี่วัตกินล่าตะข่ายนะครับเริ่มเกมได้สิบห้านาทีครับวิลล่าได้ทักทายก่อน ออลลี่วัตกินแทงทะลุช่องให้ แมทธิวแคทผ่านไปหน้าประตูให้แบททาเกตยิงข้ามคานหลุดออกไปได้ยังไงครับลูกนี้โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับเจ้าตัวก็เสียดายครับ โอ้แมทธิวแคทผ่านโล่งๆเลยครับ แมททาเกตแปรข้ามคานซะงั้นยิงให้ออกยังยากกว่านี้เลยครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับบอลเหมือนไม่มีอะไรวิลล่าโยนมาแต่ว่าแฮร์รี่แม็กควายคืนให้ดีครับไม่ดีครับบอลห่างตัวโอ้ยังดีครับที่เซฟไว้ได้ โอ้ต้องคุยกันยาวครับลูกนี้แม็กควายกับ เด เค อาร์ ดูเหมือนจะไม่เข้าใจกันครับลูกนี้คืนมาบอลห่างตัว เด เค อาร์ ต้องเหยียดครับแต่ว่ายังดีที่ยังเซฟไว้ได้ โอ้โหดูภาพช้าครับแมนยูโชคดีนะครับที่ยังไม่เสียจังหวะนี้ยิงไปแล้ว เด เค อาร์ ยังเหยียดขาขวางไว้ได้ครับ แล้วมาดูจังหวะฟรีคิกของแมนยูครับเฟอร์นันเดสเปิดไปหน้าประตูแล้วก็เป็นแฮร์รี่แม็กควายโคครับแหมมาร์ติเนส super save ครับลูกนี้พุ่งปัดเอาไว้ได้ โอ้โหโชว์ super save จริงๆมาร์ติเนส วิลล่าก็ยังไม่เสียประตูครับแต่ว่ามาดูจังหวะนี้ครับจังหวะสวนกลับของแอสตันวิลล่าแทงทะลุช่องมาให้ออลลี่วัตกินครับดวลกับวาราน โยกหลอกแล้วก็หลบไปอีกหนึ่งก่อนจะกดด้วยขวาครับโอ้โหแต่ว่า เด เค อาร์ ยัง super save ครับแหมโซชาก็น่าเครียดเลยครับจังหวะนี้จังหวะหลอกของวัตกินหลอกไปสองแล้วก็กดด้วยขวาเน้นๆแต่ว่าหลวงพ่อ เด เค อาร์ ยังช่วยทีมไว้ได้ครับ แล้วมาดูจังหวะเตะมุมจังหวะนี้ครับคอนนี่เฮาส์โฉบขึ้นมาโขกครับเรียบร้อยครับแอสตันวิลล่าขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปดสิบแปดครับโอ้จังหวะนี้โฉบขึ้นมาโขกสวยงามจริงๆดิสันคาวานี่ประกบไม่อยู่ครับบอลเบียดเสาแรกเข้าไป มาดูจังหวะช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแมนยูเปิดมาแล้วก็เป็นคอนนี่เฮาส์ครับ คนที่ทำประตูให้วิลล่าครับไปทำแฮนด์บอลในเขตโทษผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษทันทีครับ แมนยูกำลังจะได้จุดโทษในนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด ครับแล้วก็เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสรับหน้าที่สังหารแต่ว่ายิงข้ามคานหลุดออกไปอย่างเหลือเชื่อครับ โอ้โหจบเกมครับแมนยูเปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเป็นการแพ้นัดแรกของซีซั่นนี้ครับ
As you say, strange pre-season.
หลังจบเกมครับ
You have uh,
โอเล่ กุนนาโซชา กุนซือของแมนเชสเตอร์
players away,
ยูไนเต็ดก็ออกมาให้ สัมภาษณ์ ว่าเขาไม่
working here, some players
พอใจพฤติกรรมของ
uh,
นักเตะแอสตันวิลล่าที่เข้ามาล้อมตัวของบรูโน่
fit. So it's a strange pre-season, but it's been a,
เฟร์นันเดส ก่อนที่จะทำหน้าที่ยิง จุดโทษ
a good one for the ones who've been working and working hard.
จนทำให้ บรูโน่ เฟร์นันเดสยิงจุดโทษ
And
ไม่เข้าครับแล้วก็ทำให้
the goal, as I say, Europa League
ปีศาจแดงเป็นฝ่าย
that we play in the
พ่ายแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
August is it sixteen, seventeen?
เป็นการแพ้นัดแรกของซีซั่นนี้แล้วก็ เป็นการ แพ้นัดที่
Uh, that will stand us in good stead.
สองติดต่อกันครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะแพ้เวสต์แฮมในฟุตบอลถ้วยมาหมาดๆครับนอกจากนี้
That was
โอเลกุนนาร์โซลชาก็ยังยอมรับว่ายังกังวล
Yeah,
เรื่องอาการบาด เจ็บของลุคชอกับแฮร์รี่แม็ก
there are different stages,
ไกวร์สองแนวรับคนสำคัญซึ่งอาจจะส่งผลทำให้
as you say. Uh, mentally, I think uh, everyone's ready.
พลาดเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม
Physically,
กับบียาร์เรอัลที่
it's different.
สนามโอลด์แทฟ
They're also different stage.
ฟอร์ดในวันพุธนี้ครับติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Some of them have played more games.
ทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี